สวัสดีเพื่อนทุกคนและก็แฟนๆชาว Hero Verse ทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ Disney Plus Hotstar ก็ได้เปิดเป็นทางการแล้วในประเทศไทย ดังนั้นแล้วมันก็หมายถึงว่ามันหมดยุคสมัยแห่งการมุด VPN แล้วก็จะมีคนเข้าถึงคอนเทนต์เกี่ยวกับ Disney ได้มากขึ้น ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเหล่าบรรดาซีรีส์ Exclusive ของ Marvel ที่ได้ลงให้กับแอปพลิเคชันนี้โดยเฉพาะ โดยตัวผมก็รอวันเวลาที่ Disney Plus จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยผนวกกับการที่ Marvel ปล่อยภาพ Official ออกมา กับตัวละครหลักตัวหนึ่งในซีรีส์โลกิที่เธอก็ออกมาตั้งแต่ในตอนที่ 2 กันแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ค่อยอยากทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเธอ เพราะว่าผมกำลังรอเวลาที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ของซีรีส์โลกิได้อย่างทางการนะครับใน Disney Plus ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะสปอยจริงๆ แต่ในเมื่อทาง Marvel Official ได้ทำการปล่อยภาพโปรโมทกับคลิปโปรโมทออกมาแล้ว ผมก็ถือว่าเขาน่าจะอนุญาตให้เราพูดถึงตัวละครตัวนี้กันได้ และนั่นแหละครับเรื่องราวที่เราจะมาพูดกันภายในวันนี้เลยก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครหลักอีกหนึ่งตัวของซีรีส์โลกิอย่าง Lady Loki หรือว่าที่นางอยากจะให้พวกเราเรียกเธอว่าซิลวี่ก็ตาม โดยผมก็ขอถือโอกาสนี้ในการเปิดตัวช่วงใหม่ของช่องเราที่มีชื่อว่าอยากบอกให้รู้ ซึ่งเป็นช่วงที่ผมจะนำเอาเรื่องราวของตัวละครหรือไม่ก็ตัวละครที่มีต้นแบบมาจากตัวละครใน comic นะครับมาเล่า โดยคัดสรรเนื้อหาสำคัญๆที่ผมอยากจะบอกให้กับท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆทุกคนได้ทราบกัน และนี่เลยจึงกลายเป็นที่มาของชื่อช่วงว่าอยากบอกให้รู้นั่นเอง ซึ่งเนื้อหาบางส่วนภายในคลิปนี้ก็อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวบางส่วนของตัวละคร Lady Loki ในซีรีส์ของโลกินะครับ แต่ส่วนมากข้อมูลที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้กันนะครับก็มักจะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากจักรวาล comic ที่เป็นต้นแบบของตัวละครตัวนี้ซะมากกว่า ดังนั้นแล้วผมก็คงจะอ้างอิงบริบทของตัวละครตัวนี้มาเพียงแค่ 3 ตอนเลยก็คือตอนที่ 2 ถึงตอนที่ 4 แม้ว่าจะมีน้อยแต่ก็ถือว่ามีดังนั้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่อยากจะรู้เรื่องราวเนื้อหาภายในซีรีส์นะครับก็สามารถกดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราก็ไปเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปกันเลยดีกว่าขอโทษนะครับที่เกริ่นนานนิดหนึ่ง <laughs> อยากบอกให้รู้ข้อที่1 Lady Loki ที่ไม่ใช่โลกิซะทีเดียว ก็อย่างที่หลายคนน่าจะทราบกันว่าตัวละครที่คุณโซเฟียดีมาติโนรับบทดูยังไงซะมันก็คือ Lady Loki ชัดๆ ซึ่งเป็นการคาดการณ์มาตั้งแต่รูปภาพที่หลุดออกมาจากกองถ่ายนะครับก่อนการเปิดตัวในซีรีส์เสียอีก แฟนๆ ก็เลยต่างคาดการณ์กันว่าตัวละครที่คุณโซเฟียดีมาติโนจะมารับบทเนี่ยมันคงจะหนีไม่พ้นตัว Lady Loki แน่ๆ ซึ่งเมื่อถึงคราวที่ตัวละครของเธอได้ปรากฏตัวขึ้นมาในซีรีส์มันก็ได้มีการบอกกล่าวว่า ตัวเธอนั้นเป็นหนึ่งในตัวแปรของโลกิที่ไม่ควรมีอยู่นะครับจากไทม์ไลน์ที่หลุดออกมาจากไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์หรือก็คือเป็นตัวตนของโลกิที่แตกแขนงออกมาจากไทม์ไลน์อย่างที่มันควรจะเป็น เช่นเดียวกับตัวตนของโลกิในปี 2012 ที่ได้ทำการหยิบเทสแลกออกมาแล้วก็หนีนะครับส่งผลให้เกิดการแตกแขนงของไทม์ไลน์ แม้ว่าองค์กร TVA แล้วก็เจ้าหน้าที่โมเบียจะเชื่ออย่างนั้น แต่พอเมื่อแฟนๆ ได้ทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้มากขึ้นมันก็ได้เกิดข้อสงสัยที่ว่าตัวละครตัวนี้จะใช่ Lady Loki แน่หรอ ไม่ว่าจากการที่เธอไม่ชอบให้ใครเรียกตัวเองว่าโลกิแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นซิลวี่ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรูปร่างภายนอกของตัวเธอที่มันก็ดูไม่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับโลกิหรือเลดี้โลกิใน comic เลย แต่ทว่าสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ที่เธอได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นทักษะการใช้เวทมนต์ที่เน้นไปที่เรื่องราวเกี่ยวกับการควบคุมจิตใจ รูปร่างภายนอก สีผม รวมไปถึงชื่อว่าซิลวี่ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มันกลับไปละม้ายคล้ายคลึงกับตัวละครตัวหนึ่งในจักรวาล comic ที่มีชื่อว่าซิลวี่ลาสตันตัวละครหญิงสาวผู้ใช้สมญานามว่า The Enchantress คนที่ 2เหตุนี้ตัวละครซิลวี่ที่คุณโซเฟียดีมาติโนรับบทจึงมีความเป็นไปได้สูงมากว่าได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเลดี้โลกิแล้วก็ซิลวี่ลัสตันใน comic แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวความเป็นมาของเธอในเวอร์ชั่นของซีรีส์นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ไม่เหมือนกับใน comic เพราะว่าถึงแม้ว่าดีไซน์ของตัวละครแล้วก็บริบทเนี่ยอาจจะได้รับการอ้างอิงมาจาก 2 ตัวละครใน comic ที่แตกต่างกัน แต่เรื่องราวความเป็นมาของเธอถ้าจะพูดได้ถูกเลยก็คือมันเป็นเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ตีความขึ้นมา เพื่อใช้กับซีรีส์โลกิโดยเฉพาะเลยนะครับผมดังนั้นแล้ว รับรองได้ว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ตีความออกมาได้ไม่ซ้ำกับใน comic เลย เพราะมันก็ดูเหมือนว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวซิลวี่ถูกจับมาโดยพวก TVA แล้วก็ได้รับความสนใจจากพวก Time Keeper จากในตอนที่ 4 ในจุดนี้มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยนะว่าตัวละครตัวนี้น่าจะยังคงมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูอย่างเราอีกแน่ เธอไม่น่าจะใช่เป็นเพียงแค่ตัวแปรที่บิดเบี้ยวของโลกีแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่เธอก็น่าจะมีความพิเศษใส่ไข่อะไรบางอย่างที่ทำให้เธอแตกต่างกับตัวแปรโลกีคนอื่นสำหรับในจุดนี้ผมก็ขอยังไม่พูดถึงละกันเนื้อเอาเป็นว่าพวกเราก็ไปรอติดตามกันได้ในซีรีส์ที่สำคัญเลยก็คือใน Hotstar เนี่ยมันมีพากย์ไทยด้วยนะ ส่วนภายในคลิปนี้เรื่องราวที่ผมจะมาเจาะลึกแล้วก็อยากบอกให้กับทุกคนได้รู้กัน ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 2 ตัวละครที่เป็นต้นแบบให้กับซิลวี่ในซีรีส์อย่าง Lady Loki แล้วก็ Enchantress นั่นเอง อยากบอกให้รู้ข้อที่ 2 เรื่องราวของ Lady Loki ในฉบับ comic หลังจากจบเหตุการณ์แร็กนาร็อกใน comic ในช่วงปี 2004 และ 2005 เหล่าบรรดาทวยเทพหลายๆองค์แห่งแอสการ์ดนั้นก็ได้เสียชีวิตลงตามวัฏจักรแห่งแร็กนาร็อก พวกเขาทุกคนได้ดับสูญและรอวันเวลาที่จะกลับมาจุติใหม่ครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นมันก็รวมไปถึงตัวโลกิเองก็เช่นกัน แต่ทว่าในกรณีการกลับมาจุติใหม่ของโลกิมันกลับแตกต่างกับตัวละครตัวอื่นของแอสการ์ด เพราะว่าแทนที่เขาจะกลับมาจุติใหม่ในร่างเดิม แต่ทว่าในกรณีของโลกิเขากลับมาจุติใหม่ในร่างของผู้หญิง และร่างกายที่โลกิได้กลับมาจุติมันก็เป็นร่างกายที่ควรจะเป็นของเลดี้ซิฟซะด้วย เลสทอของเราในตอนนั้นถึงกับเหวอไปเลยที่น้องชายของเขากลายเป็นคนใหม่และแถมหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับสหายร่วมรบที่ในบางครั้งก็เป็นคู่กิ๊กกักกันนะครับผมก็เลยมารู้สึกแปลกๆไปนิดนึงอ่ะสำหรับทอ มันจึงทำให้นับตั้งแต่ในช่วงปี 2005 จนถึงปี 2009 โลกิของเราก็จะมีรูปร่างเป็นเลดี้โลกิในร่างกายของเลดี้ซิฟนั่นเอง อยากบอกให้รู้ข้อที่ 3 การยอมรับชะตากรรม แน่นอนว่าการที่ต้องมาติดอยู่ในร่างของเลดี้ซิฟมันก็เป็นสิ่งที่โลกิของเราคาดไม่ถึงเช่นเดียวกัน ในช่วงแรกเขาจึงมีความต้องการที่จะย้อนวัฏจักรนี้นะครับและทำให้ตัวเองเนี่ยได้ร่างกายเก่าคืนมา โลกิจึงได้มีโอกาสเดินทางไปหาเฮล่าและขอให้เธอใช้พลังของเธอเนี่ยในการเปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลับมากลายเป็นชายอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้โลกิมีโอกาสในการย้อนเวลากลับไปในครั้งอดีต เพื่อทำให้แน่ใจว่าบอปู่ของทอจะสามารถฆ่าพ่อของตนและในเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ทำให้โลกิได้พบเจอกับตัวเขาในวัยเยาว์และพอย้อนเวลากลับมายังปัจจุบันโลกิของเราก็ได้มีมุมมองที่เปลี่ยนไปจึงขอให้เฮราเปลี่ยนร่างกายของเขากลับให้กลายเป็นหญิงเหมือนเดิม เพราะว่าพอโลกิได้กลับไปเจอกับตัวเขาในอดีตที่ยังอ่อนแออยู่ มันก็ดูเหมือนว่ามันทำให้โลกิเนี่ยฉุดคิดถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ว่าตัวเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง และนั่นจึงทำให้โลกิตัดสินใจที่จะติดอยู่ในร่างของผู้หญิงต่อไป อยากบอกให้รู้ข้อที่ 4 การแฝงตัว พอมาอยู่ในร่างของผู้หญิงมันก็ดูเหมือนว่าโลกิเนี่ยจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะ เขาไม่ชอบทำอะไรที่มันเอิกกระเริกแล้วก็เรียกร้องความสนใจเหมือนแต่ก่อน หากว่าตัวเขามีเป้าหมายอะไรก็จะวางแผนอย่างรอบคอบแล้วก็ค่อยเป็นค่อยๆไปทำอย่างใจเย็นๆไม่รีบเอาชัวร์ๆเอาไว้ก่อนดีกว่า ซึ่งอุปนิสัยในจุดนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวละครซิลวี่ในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยจะได้นำเอาไปเป็นแรงบันดาลใจ ในเรื่องของการวางเป้าหมายที่ชัดเจนและการวางแผนที่รอบคอบใจเย็นแล้วก็เอาชัวร์ไว้ก่อน แต่ก็ขอไม่นับเรื่องที่เธอเอะอะเอะอะอะไรก็บูนะในกรณีที่แผนไม่ได้เป็นไปตามที่วางเอาไว้ ที่ถูกไอ้เจ้าโลกิ 2012 ปั่นหัวซะเสียแผน แต่ทว่าในจักรวาล comic ความใจเย็นแล้วก็รอบคอบที่น่าชื่นชมของโลกิเลยก็คือการที่เขาแฝงตัวเข้าไปในทีม Avengers ได้อย่างแนบเนียน โดยใช้คราบของตัว Scarlet Witch ปลอมตัวเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอเนี่ยคือโลกิ การแฝงตัวเข้าไปในทีม Avengers ครั้งนี้ของ Lady Loki ก็มีจุดประสงค์หลายอย่างด้วยกัน แต่หลักๆเลยก็คือตัวเธอต้องการจะหันแข้งหันขาแล้วก็เข้าถึงตัวนอร์แมนออสบอร์นที่ซึ่งในตอนนั้นกำลังควบคุมทีม Avengers อยู่ ส่วนผลพลอยได้จากการที่โลกิแฝงตัวมาเป็น Scarlet Witch อยู่ภายในทีม Avengers นั่นก็คือการที่เธอได้วางรากฐานทีมฮีโร่นะครับเพื่อเตรียมรับมือกับการมาเยือนของคาทอน เทพแห่งความโกลาหลเจ้าของพลัง Chaos Magic ของตัว Scarlet Witch นับได้ว่านี่คือหนึ่งในผลพลอยได้จากแผนการของโลกิที่เขาเนี่ยต้องการจะทำชั่วแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าสร้างความดีขึ้นมาซะงั้น อยากบอกให้รู้ข้อที่ 5 การเข้าร่วมกับกลุ่มคาบาล ในช่วงตอนที่กลายเป็น Lady Loki ตัวเธอก็มีแผนการใหญ่แผนการหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายสำคัญเลย นั่นก็คือการที่ตัวเธอต้องการที่จะนำเอาแอสการ์ดที่ในตอนนี้ตั้งอยู่บนโลกกลับไปอยู่ในสถานที่ที่มันควรจะอยู่เหมือนแต่ก่อน หรือก็คือในดินแดนแห่งเทพบนท้องฟ้าอะไรทำนองนั้นเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ตัวโลกิคนเดียวก็คงจะไม่สามารถทำอะไรที่มันการใหญ่ขนาดนี้ได้ โลกิก็เลยได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกลุ่มคาบาลหรืออีกชื่อนึงเลยก็คือกลุ่ม Dark Illuminati การรวมตัวของเหล่าบรรดาวายร้ายที่มีมันสมองระดับอัจฉริยะและมีการวางแผนที่แยบยลไม่ว่าจะเป็นโลกิ ด็อกเตอร์ดูม ไวท์ควีน นำทีมโดยนอร์แมนออสบอร์น แม้ว่าในตอนนั้นโลกิจะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรลับๆของวายร้าย แต่ตัวเขาก็ไม่ได้มีความต้องการและก็ไม่ได้มีความสนใจกับเป้าหมายของทีมรวมไปถึงเหล่าบรรดาสมาชิกคนอื่น แต่เพียงแค่เป้าหมายของกลุ่มหรือความต้องการของสมาชิกมันจะเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้โลกิสามารถทำความต้องการของตัวเธอได้ โลกิเองก็พร้อมจะให้ความร่วมมือและใช้งานพวกเขาอย่างไม่เกรงใจ และหลังจากในช่วงตอนที่เธอสามารถหลอกให้ทอฆ่าบอผู้เป็นปู่ได้สำเร็จแล้ว โลกิจะได้ใช้โอกาสนี้ในการย้ายชาวแอสการ์ดที่หลงเหลืออยู่ไปยังประเทศลัตเวเลียของตัวดร.ดูมพร้อมทั้งได้ออกหน้ากลายเป็นผู้นำที่จะหาทางทำให้แอสการ์ดนั้นกลับไปรุ่งโรจน์ดังเดิมและในช่วงเหตุการณ์นี้มันก็ได้เปิดเผยอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้โลกิตัดสินใจยังติดอยู่ในร่างของเลดี้ซิฟในร่างของผู้หญิง นั่นก็คือหากเขาต้องการจะชักจูงจิตใจของชาวแอสการ์ดที่เหลืออยู่นะครับ หากเขาใช้ร่างเดิม มันก็คงเป็นการยากที่ชาวแอสการ์ดส่วนใหญ่จะคอยตามเขา แต่ว่าในตอนนี้เขาติดอยู่ในร่างของเลดี้ซิฟที่เป็นผู้หญิง และแถมที่ผ่านมาตัวเขาก็เคลื่อนไหวอยู่ภายในเงามืดแล้วก็ไม่ออกตัวแรง การวางตัวแล้วก็บริบทของเธอในตอนนี้จึงทำให้มันง่ายต่อการที่จะชักจูงจิตใจของชาวแอสการ์ดผู้อื่นให้คอยตาม เรียกได้ว่าการติดอยู่ในร่างของเลดี้ซิฟนั้นโลกิของเราก็มองการไกลมากเลยนะ มันไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องของการที่คนเขียนอยากจะเปลี่ยนลุคของตัวละคร หรือว่าการที่เป็นแฟนนั้นเรียกร้องให้โลกิอยู่ในร่างนี้เลย จริงๆ อยากบอกให้รู้ข้อที่ 6 กลับสู่ร่างเดิม หลังจากใช้ร่างของเลดี้ซิฟมาเป็นระยะเวลาหลายล้านปี เฮ้ย มันไม่น่าใช่นะอ๋อ หลังจากใช้ร่างของ Lady Sif มาตั้งแต่ในช่วงปี 2005 จนถึงในช่วงของปี 2009 ในท้ายที่สุดแล้วโลกิก็ได้ค้นพบจิตวิญญาณที่หายไปของ Lady Sif ที่ในตอนนี้มันติดในร่างของหญิงชราใกล้ตาย โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็เป็นการเฉลยปมทุกอย่างเลยว่าทำไมโลกิถึงติดอยู่ในร่างของซิฟได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในตอนที่จิตวิญญาณของชาวแอสการ์ดถูกแอบซ่อนไว้ภายในร่างกายของมนุษย์ ก่อนที่เสียงเรียกของทอจะทำให้จิตวิญญาณพวกนั้นตื่นขึ้นและกลับมาจุติใหม่อีกครั้ง ในตอนนั้นจิตวิญญาณของเลดี้ซิฟก็ติดอยู่ในร่างกายของหญิงชราที่ใกล้ตายคนนี้นี่แหละ และจากร่างกายที่อ่อนแอเกินกว่าจะได้ยินเสียงของทอ มันก็เลยส่งผลให้จิตวิญญาณของเลดี้ซิฟก็ยังคงหลับไหลอยู่ภายในตัวของหญิงชราคนนี้ ส่วนทางด้านภาชนะหรือร่างกายที่ควรจะเป็นของ Lady Sif เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่ามันจึงได้ทำการเรียกร้องหาดวงวิญญาณดวงอื่น และจิตวิญญาณที่มันได้พบเจอและดึงเข้ามาในร่างของ Lady Sif เลยก็คือจิตวิญญาณของโลกิซึ่งนี่เลยก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมโลกิถึงติดอยู่ในร่างของซิฟได้ ในตอนท้ายพอทอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็ได้เดินทางไปหาหญิงชราคนนี้ และใช้พลังของตัวเขาในการดึงเอาจิตวิญญาณของ Lady Sif ให้กลับมาจุติใหม่ในร่างเดิม ซึ่งผลจากการกระทำในครั้งนั้นมันก็ได้ส่งผลให้จิตวิญญาณของโลกิถูกผลักออกจากร่างของซิฟ ส่งผลให้เขากลับคืนสู่ร่างอย่างที่เขาควรจะเป็น และนับได้ว่าเป็นการยุติบทบาทของตัวละคร Lady Loki อย่างเป็นทางการใน comic อยากบอกให้รู้ข้อที่ 7 จบแล้วแต่ยังไม่จบ แน่นอนว่าถึงแม้ว่าผมจะบอกไปว่าในช่วงปี 2009 มันเป็นการยุติบทบาทของตัวละคร Lady Loki อย่างเป็นทางการ แต่เราก็ต้องยอมรับนะว่ากระแสความนิยมและก็การเรียกร้องของแฟนๆ เกี่ยวกับการนำเอาตัวละครโลกิในเวอร์ชันผู้หญิงกลับมาเนี่ยมันได้รับเสียงตอบรับดีมาก ซึ่งแน่นอนว่าอะไรที่มันขายได้เราก็ต้องเอาออกมาขายอยู่วันยังค่ำนะครับผมในปี 2014 ทางมาเวลจึงได้ทำการเพิ่มเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันจะสอดคล้องกับเรื่องราวความหลากหลายทางเพศของตัวละครโลกิซึ่งนั่นก็คือความสามารถในการสลับไปสลับมาระหว่างความเป็นหญิงและความเป็นชายได้อย่างอิสระตามความต้องการของเจ้าตัว แม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ติดอยู่ในร่างของ Lady Sif เลยก็ตาม ซึ่งนับได้ว่าลายเส้นของ Lady Loki ในช่วงปี 2014 เนี่ยมันทำให้ใครหลายๆคนเกิดอาการใจเกเรความหวั่นไหวก่อตัวขึ้นมาในใจฉันมาก เรียกได้ว่า Lady Loki ในเวอร์ชันนี้ถูกใจแฟนๆ แล้วก็เจ้าของช่องเป็นพิเศษเลยนะครับผม ดังนั้นแล้วบทบาทของ Lady Loki อีกหน่อยใน comic ของ Marvel ก็จะสามารถปรากฏตัวขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะ แล้วแต่อารมณ์ของเจ้าตัวว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่อะนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นออกมาเลย อยากบอกให้รู้ข้อที่ 8 บทบาทล่าสุดของ Lady Loki ถ้านับกันตามไทม์ไลน์ของโลกิในจักรวาลหลักก็เรียกได้ว่า Lady Loki ในตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรแล้วเพราะเนื่องจากที่ว่าเจ้าตัวไม่ยอมเปลี่ยนไปเป็นร่างผู้หญิง แต่ในขณะเดียวกันในไทม์ไลน์ที่แตกแขนงหรือไทม์ไลน์อื่นนั้นก็ได้มีการปรากฏตัวของ Lady Loki ด้วยเช่นเดียวกัน แถมเพิ่งปรากฏตัวออกมาได้ไม่นานนี้ในปี 2021 ด้วย ในหัวเล่มที่มีชื่อว่า Thor and Loki Double Trouble เรื่องราวของสองพี่น้องคู่กัดที่ถูกตีความออกมาในรูปแบบสดใสมุงมิงเพื่อใช้ในการขายเด็ก กับการผจญภัยของสองพี่น้องอันแสนวายป่วงที่นำพาพวกเขาไปสู่ไทม์ไลน์ที่ไม่รู้จัก แต่ถ้าจะพูดให้ถูกเลยก็คือมันคือจักรวาลคู่ขนานที่เจนฟอสเตอร์ยังคงเป็นทออยู่ และในเส้นเวลานั้นเองก็ได้มีการปรากฏตัวของ Lady Loki ที่คาดว่าน่าจะมีดีไซน์อ้างอิงมาจาก Lady Loki ต้นฉบับ แต่พอมาอยู่ในลายเส้นอะไรแบบนี้ความน่าเกรงขามของต้นฉบับมันก็ได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นความน่ารักแนวโมเอะโมเอะนิดนึงนะครับคือตาโตๆหน่อย ไม่ว่าในครั้งนี้ Lady Loki จะปรากฏตัวออกมาในฐานะของตัวร้ายหรือตัวดีอย่างไรก็ตามด้วยความที่ว่ามันอยู่ในหัวเล่มนี้ ความร้ายของนางมันก็คงจะเป็นความร้ายแบบนางร้ายใสๆอะครับไสยศาสตร์อะ อยากบอกให้รู้ข้อที่ 9 ต้นกำเนิดของซิลวี่ในฉบับ comic อย่างที่ได้บอกไปว่าตัวละครที่คุณโซเฟียดิมาติโนได้รับบทบาทนอกจากที่ว่าจะได้รับแรงบันดาลใจและก็กลิ่นอายของความเป็นเลดี้โลกิมาแล้ว ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีทั้งชื่อและก็ลักษณะภายนอกที่มีการอ้างอิงมาจากตัวละครชื่อซิลวี่ลาสตัน และเมื่อนำเอาทั้งสองสิ่งทั้งกลิ่นอายของความเป็นเลดี้โลกิแล้วก็ความเป็นซิลวี่ลาสตันมารวมกันจึงออกมากลายเป็นลูกผสมของตัวละครตัวใหม่ที่ทำให้แฟนๆก็พูดยากนะครับว่าสรุปแล้วเราจะเรียกเธอว่าอะไรดี ทางด้านต้นกำเนิดของตัวละครซิลวี่ลาสตันใน comic เธอเป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ภายในบ็อกสตันจนกระทั่งการย้ายมาของชาวแอสการ์ดที่ได้ตั้งอาณาจักรของพวกเขาไว้บนโลก นับจากนั้นได้ไม่นานพลังพิเศษและก็เวทมนต์ของตัวซิลวี่ของเราก็ได้ตื่นขึ้นโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่ทราบสาเหตุว่ามันตื่นขึ้นมาได้อย่างไร และด้วยการตื่นของพลังจึงทำให้ซิลวี่ตัดสินใจเดินทางมาที่นิวยอร์กเพื่อสมัครเป็นสมาชิกของทีมฮีโร่อย่าง Avengers พร้อมทั้งได้ทำการใช้สมญานามฮีโร่ว่า The Enchantress อ้างอิงมาจากพลังของตัวอโมราซึ่งเป็นแม่มด ที่มีพลังคล้ายคลึงกับตัวเธออย่างน่าอัศจรรย์ใจจึงทำให้เธอตัดสินใจใช้สมญานามนี้ อยากบอกให้รู้ข้อที่ 10 ที่มาของพลัง ก็อย่างที่ได้กล่าวไปว่าในตอนแรกการตื่นของพลังเนี่ยเจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้นะว่าพลังของเธอได้มาจากอะไรทำไมมันถึงมีความคล้ายคลึงกับตัวอมอรา The Enchantress ได้ขนาดนี้ แต่ต่อมาได้ไม่นานต้นกำเนิดพลังของเธอก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากพลังของโลกิที่ตัวเขาก็เกิดความคิดสนุกที่จะลองสร้างมนุษย์ที่คิดว่าตัวเองเป็นชาวแอสการ์ดและพยายามจะเป็นชาวแอสการ์ดขึ้นมา ซึ่งในช่วงนั้นโลกิของเราก็ยังคงอยู่ในร่างของเลดี้โลกิอยู่ จึงกลายเป็นข้อสังเกตที่ว่านอกจากพลังของตัวซิลวี่แล้ว ดีไม่ดีตัวตนที่แท้จริงของตัวเธออาจจะไม่เคยมีอยู่มาก่อนแต่ว่าถูกสร้างขึ้นมาจากพลังของโลกิล้วนๆไม่ว่าจะเป็นชีวิตรวมไปถึงความทรงจำของเธอก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากพลังของโลกิก็อาจเป็นได้ ซึ่งหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือในช่วงตอนที่โลกิของเราได้เสียชีวิตลงในช่วงเหตุการณ์เซจไปพร้อมกับการล่มสลายของนครแอสการ์ดซึ่งในตอนนั้นซิลวี่ของเราก็ได้รับผลกระทบจากการตายของโลกิอย่างชัดเจนโดยมันได้ส่งผลให้พลังของเธอนั้นอ่อนแอลงและร่างกายของเธอก็ทรุดโทรมลงตามแม้ว่าภายหลังซิลวี่ของเราก็อาจจะหายจากอาการนี้ได้อย่างปริศนานะครับแต่ว่าผมก็คาดว่าการที่จู่ๆตัวเธอก็สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างปริศนาเนี่ยมันก็น่าจะมีผลมาจากการจุติใหม่ของโลกิในฐานะของคิดโลกิก็ได้นะแต่ถึงแม้ว่าในจุดนี้พวกเราก็อาจจะยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนแต่ที่แน่ๆเลยก็คือพลังของโลกิเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อตัวเธอมาอย่างมาก อยากบอกให้รู้ข้อ 11 การเข้าร่วมกับทีมยังมาสเตอร์หลังจากได้เข้ามาในนิวยอร์กไม่นานตัวเธอก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับทีมฮีโร่เยาวชนอย่างยังมาสเตอร์ซึ่งเป็นทีมที่จะบอกว่าเป็นทีมที่ก๊อปมาจากยัง Avengers อีกทีได้ก็คงจะไม่ผิดนัก และในครั้งแรกที่ 2 ทีมฮีโร่เยาวชนได้พบกันนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันแต่ว่าก็ได้ซิลวี่นี่แหละใช้พลังของเธอในการขัดจังหวะทั้ง2ทีมเอาไว้เพื่อให้ทั้ง2ทีมนั้นมีโอกาสได้พูดคุยกัน โดยที่ในตอนนั้นซิลวี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวของยังมาสเตอร์ที่ได้ถูกคัดเลือกเข้าร่วมกับยัง Avengers แต่ว่าไม่ทันไรจากความเข้ากันไม่ได้และความคิดเห็นที่ต่างกันจึงทำให้ซิลวี่ถูกคัดออกจากทีมยัง Avengers และกลับมาอยู่กับพวกยังมาสเตอร์ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะไปร่วมมือกับนอร์แมนออสบอร์นในการ support ทีมดาร์ก Avengers ในการจัดการกับยัง Avengers อีกทีนึง อยากบอกให้รู้ข้อ 12 ชะตากรรมสุดท้ายของซิลวี่นับตั้งแต่ที่เธอถูกปฏิเสธโดยพวกยัง Avengers บทบาทของซิลวี่ก็ได้รับอิทธิพลการก้าวเข้าสู่ด้านมืดไปทีละนิดทีละนิดจากนอร์แมนออสบอร์นและความเป็นพวกหัวรุนแรงบางคนของสมาชิกทีมยังมาสเตอร์จนมาถึงในช่วงตอนที่เธอทำภารกิจในการแทรกซึมเข้าไปยังแอสการ์ดโดยการแอบอ้างว่าเธอเนี่ยคืออมอราดิเอนชานเทรสแต่ว่าในตอนนี้ตัวเธอเสียพลังก็เลยทำให้อยู่ในสภาพร่างกายที่เป็นแบบนี้แต่ว่าการแฝงตัวในฐานะของอามอราของตัวซิลวี่ของเราก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าในเวลาต่อมาหลังจากการแทรกแซงของพวกกลุ่มอิลูมินาติกตัวตนที่แท้จริงของเธอก็ได้ถูกเปิดโปงซึ่งในเวลาต่อมา ก็ได้มีการเปิดเผยว่าการกระทำทุกอย่างของตัวซิลวี่นั้นอยู่ภายใต้การมองของตัวอมอราดิเอนชานเทรสมาโดยตลอดซึ่งอมอราก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการที่ซิลวี่แอบอ้างว่าเป็นตัวเธอเหตุนี้เองอมอราจึงได้ใช้พลังของเธอในการเนรเทศตัวซิลวี่ไปยังอาณาจักรที่ 10 ซึ่งถูกตัดขาดออกจากอิกดราซิลพร้อมทั้งคำพูดที่มีการติดตลกหรือไม่ก็เอาจริงเอาจังนะว่าจริงๆแล้วตัวฉันกับเธอถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกันก็คงจะเข้ากันได้ดีเลยแหละถ้าเกิดว่าตัวเธอรอดมาได้อะนะ และนี่เลยก็คือบทบาทสุดท้ายของตัวละครซิลวี่ลาสตันใน comic ที่ถูกลอยแพมาตั้งแต่ปี 2016 กันแล้ว และก็ไม่มีทีท่าว่าคนเขียนจะดึงเอาตัวละครตัวนี้กลับมาสักทีเลยนะ ยกเว้นในกรณีที่กระแสจากซีรีส์สามารถช่วยตัวเธอให้รอดออกมาจากอาณาจักรที่ 10 ได้ สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันเลยนะ หวังว่าเนื้อหาภายในคลิปนี้คงทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้จักกับตัวละครที่เป็นต้นแบบของซิลวี่ในฉบับซีรีส์มากขึ้น ทั้งตัว Lady Loki แล้วก็ซิลวี่ลาสตันหรือ Enchantress เพราะว่าเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อยู่ดีว่า comic เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นรากฐานที่สำคัญในการดัดแปลงเรื่องราวมาสู่จักรวาลภาพยนตร์หรือในจักรวาลซีรีส์ ดังนั้นแล้วหากเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องราวในเวอร์ชันของ Live Action ที่ถูกดัดแปลง ผมก็มองว่าเราก็ไม่ควรลืมที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องราวต้นฉบับในจักรวาล comic ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าคุณโซเฟียดีมาติโนจะเล่นบทบาทนี้ออกมาได้มีเสน่ห์แบบสุดๆ แล้วก็น่าดึงดูดนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอโทษไปเลยนะจุดนี้เพราะว่าหัวใจของผมน่ะมันได้มอบไปให้กับ Lady Loki ในปี 2014 แล้ว มันมอบไปใครอีกไม่ได้แล้ว อะไรทำนองนี้นะครับ เอาเป็นว่าเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เอาเป็นว่านึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ciao.